ค่ะแล้วตอนนี้เราสองคนก็อยู่กันที
อุดร่ธานีครับผม
ใช่แล้วนะนั่งเครื่องมาเมื่อยไหมคุณยืดเส้นยืดสายหน่อยไหม
ไม่รู้ว่าผมหลับอย่างเดียวไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นี่ไงถึงว่าน้ำเนิ้มไหลย้อยอยู่เนี่ย
น้ำอะไรไม่มี นะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยคือเราจะมาอยู่ที่อุดร3
ครับผม
วัน 3 คืนเลยทีเดียว
ครับผม
ใช่ไหมคะเราก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันนะที่แรกที่เราจะไปก็คือ
หมู่บ้านโฮจิมินห์หรือบ้านลุงโฮนั่นเอง
ไปแล้วจะโฮไหมอ่ะ
โฮหรือฮาไม่รู้เดี๋ยวติดตามเราดูดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะเขารอกันหมดแล้วเนี่ยไปเลยเร็วเร็ว
나를 봐, 나를 봐, 나를 봐. 날 바라봐, 바라봐, 바라봐. 너를 본 내 마음속에 사랑해. 내 본능이 고백 빨리 하라 해. 내 주위를 둘러싼 수많은 경쟁자. Yes, I'm a soldier
ค่ะหมู่บ้านโฮจิมินห์หรือบ้านลุงโฮที่พวกเราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือที่นี่
ครับผมแหล่งศึกษาและท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์โฮจิมินห์นั่นเองนะครับ
ค่ะที่นี่นะคะก็เป็นสถานที่ที่ประธานาธิบดีโฮจิมินห์นะคะได้มากู้ชาติไว้เราเดินเข้าไปดูข้างในดีกว่า
ข้างในมีอะไรบ้างไปดูดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะ
ลูกหลานคนไทยเชื้อสายเวียดนามได้รวบรวมเงินซื้อที่ดินประวัติศาสตร์แปลงนี้แล้วมอบให้ทางจังหวัดอุดรธานีจัดสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนชาวไทยเชื้อสายเวียดนามในจังหวัดอุดรธานีพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2549 เป็นสัญลักษณ์แห่งความสัมพันธ์ไทยเวียดนามและเป็นจุดหนึ่งในประวัติศาสตร์อันสำคัญของท่านโฮจิมินห์ในต่างแดน
아침이 깨는 소리 morning 바람들은 make morning 저물어가는 달빛은 let it go 여물어가는 romance go go go.
Good night.
Hey baby, it's coming new day. 새로운 느낌이야 이건. Hey wait, it's come on love see. 아무래도 이거는 It must be Love, 200% sure of it. I want you really, I'm really stupid about 정말이야 널 좋아하는데 빨갛게 익은 내 얼굴 이걸 증명해.
나를 봐, 나를 봐, 나를 봐. 날 바라봐, 바라봐, 바라봐.
난 strawberry처럼 very very 상큼한 사람 don't worry worry 어리버리한 그대 주위 사람들은 모두 다 이기주의 밤낮을 걸으 며
너 지켜줘
나와 달리 그들은
자기를
빠지하지만 bad guy 자다가 일어나 잠꼬대로도 널 찾네.
아침이 깨는 소리 morning 바람들은 makes harmony. 저물어가는 달빛은 let it go. 여물어가는 romance 꿈꾸고. Hello 어디 가는 거니? I'll be there. 네가 있는 그 거리. 아직 우리 사이 서먹해도 그래도 try는 해봐야지 나라도.
ตอนนี้เราอยู่บนรถรางจะไปทำอะไรกันครับคุณหมวย
เราจะมาเที่ยวชมเมืองนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งรถรางเนี่ยเพื่อที่จะดูรอบๆเมือง
อืม
อุดรธานีนั่นเองเรามาขึ้นกันตอนกี่โมงคุณ
โอ้โห ตอนนี้เที่ยงครึ่ง
เรียกว่าเย็นสบายมากอากาศตอนนี้นะคะพริ้วสุดๆเลยทีเดียว
ถูกต้อง ครับผม เดี๋ยวเราจะไปชมความสวยงามของเมืองอุดรกันดีกว่า
ใช่แล้วนะคะ ไปกันเลย
การนั่งรถรางวิ่งชมเมืองอุดรจะผ่านสถานที่สำคัญ อาทิ ศาลหลักเมืองอุดรธานี วัดมัชฌิมาวาส หนองประจักษ์ศิลปาคม พระตำหนักหนองประจักษ์ ศาลเทพารักษ์ วัดโพธิสมภร และศาลเจ้าปู่ย่า ณ บริเวณทุ่งศรีเมืองเป็นต้น รวมระยะทาง 6 กิโลเมตร ใช้เวลาชมเมืองประมาณ 35 นาที
Love 100% sure of that. I want you really, I'm really stupid about 정말이야 널 좋아하는데 빨갛게 익은 내 얼굴이 걸 증명해.
처음이야 이런 기분 멈추지 못하겠어 막 넘쳐. 누가 잠가놓은 듯 내 입은 네 앞에서 우물쭈물 안 열려.
내 부름에 뒤를 돌아본 내 두 눈을 보니
I said
See you tomorrow. Oh baby, it can be over like this. Someone help me. 내 맘을 전할 수 있다면 사실은 난 널
사실은 어 때?
좋아하는데 모든 걸 담은 이 눈빛이 걸.